คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการสร้าง Query นะครับ ซึ่งปัญหาตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราดูในตาราง rental เนี่ย เราไม่รู้ว่ารหัส ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นรหัส ใครหมายถึงว่าสมาชิกชื่ออะไร แล้วยืมวิดีโอไปไม่รู้ว่าวิดีโอเรื่องอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราสามารถ query ข้อมูลขึ้นมานะครับ ไปสืบค้นข้อมูลขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะแสดงข้อมูลได้ตามที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะล้วงเข้าไปหาข้อมูลใน table เนี่ย เราจะต้องใช้วัตถุ query เนี่ยเข้าไปล้วงเข้าไปสืบค้นขึ้นมานะครับ คราวนี้ขั้นตอนในการสร้าง query นี่กูปิดไปหมดละไม่ต้องมองมัน นะครับ จากเดิมหน้าตา relationship ของเราคือเป็นอย่างนี้ นะครับ เราก็สร้าง query ที่เราต้องการข้อมูลขึ้นมาว่า ข้อมูลตะกี้เราจะแสดงขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ ถ้าเราจะสร้างวัตถุใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องมาคลิกที่ปุ่ม create ปุ่มนี้ถือว่าเป็นปุ่มเริ่มต้น นะครับ จากนั้นเราก็ดูว่าเราจะคลิกเราจะสร้างวัตถุอะไรซึ่งมีอยู่ ครบทุกวัตถุนะครับ วัตถุ table นั้นโอเคเราเสร็จไปแล้ว นะครับ เราจะมาวัตถุ query ที่จะใช้ในการสืบค้น นะครับ ให้นักศึกษาคลิก query design ปุ่ม query design ก็จะขึ้นมาเป็นจอเล็กๆนะครับ เพื่อเราเลือกว่าเราจะใช้ table อะไรบ้างที่จะ ใช้ในการเอาข้อมูลเฉพาะส่วนที่จำเป็นเนี่ยขึ้นมาแสดง นะครับ เพราะในที่นี้สิ่งที่เราต้องการไปสืบค้นข้อมูลตะกี้เหมือนที่เจอปัญหาถ้าเรา ใช้ตาราง rental เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนยืม แต่รู้ว่ารหัสเนี้ย ยืมหนังเรื่องนี้นะครับ รู้แค่รหัสแต่ไม่รู้ว่าชื่อเรื่องอะไร เพราะเราก็ add table เข้าไปครับ เวลา add ก็คือ double click เข้าไปเลยนะครับ double click เข้าไป โอเคคลิกปั๊บ นะ เมื่อเช้านี้ครูทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มันไปพ่วงกับไอ้ตัว relationship มันจะเกิดขึ้นมา หน้าตาอย่างนี้ หน้าตามันจะเหมือนกับ relationship เรามี3 table เท่ากันมันอาจจะสับสนได้ นะครับ แต่คนละส่วนกันนะ นี่คือ query นะ อันนี้คือ relationship นะครับ คราวนี้ ข้อมูลที่อยู่ใน table ทั้งหมดเนี่ยคุณจะเอา field ไหนมาแสดงก็ได้ นะ มันแสดงได้หมดเลย แต่เราเอาเฉพาะข้อมูลที่จำเป็น แล้วก็เอาจากตารางโน้นบ้างตารางนี้บ้างมาแสดง เช่นถ้าจะเอารหัสนักศึกษามาโทษทีถ้าจะเอารหัสลูกค้ามา ซึ่ง จะ ทำให้เราได้ทราบว่ารหัสเนี้ย ผูกติดอยู่กับใคร ในตารางหลัก นะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะเอามาแสดง เช่นตอนนี้เราอยากจะดูว่าผู้ที่ยืมนั้นคือใคร แล้วก็ตาราง rental ก่อนนะครับ โดยเลือกรหัสลูกค้าลงมานะครับ แล้วก็เอาชื่อจากตารางหลัก ซึ่งมีอยู่3 field เพราะนั้นเวลาเราดึงมาเป็นชุดนะครับ เราสามารถกด field ที่ 1 แล้วกดแป้น shift บนคีย์บอร์ดเนาะ นะครับ แล้วกด field สุดท้าย นะครับ แล้วก็ดึงลงมาเลยครับ ดึงลงมา นี่คือ เราจะได้ข้อมูลของลูกค้าแล้วตอนนี้ก็คือลูกค้า customer นะ ทั้งหมดที่มีอยู่ในระบบ แสดงออกมาให้เห็นว่า รหัส 701 นั้นคือคนทรหัส 702 นั้นคือกริน รหัส 703 นั้นคือกัญญาวัฒน์ อย่างเนี้ย มันแสดงทั้งหมดก่อน เพราะเรายังไม่ได้เงื่อนไขเลย ตอนนี้คือเท่ากับแสดงทั้งหมด แต่ยังไม่รู้เลยว่าคนทรยืมหนังรหัสอะไรไป เรื่องอะไร เพราะเราก็ต้องไปเอา field เนี่ย ดึงมาปะต่อ ก็มาที่โหมดดีไซน์ นะครับ เราก็ไปดึงรหัสหนังลงมาจาก rental นะครับ เอามาวางไว้ ได้รู้ว่ารหัสหนังเรื่องนี้ คนนี้ยืมรหัสหนังเรื่องนี้ นะครับ คราวนี้คลาสนี่เราไม่จำเป็นต้องเอาลงมา เพราะเราไม่รู้เอามาทำอะไรนะคลาสหมายถึง เป็นประเภทของหนัง หนังไทย หนังฝรั่ง หนังจีนอะไรอย่างเนี้ย เราเอาตรงนี้ลงมาแทนคือชื่อหนัง ชื่อวิดีโอ นะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเอาลงมานะฮะ แต่ตัวที่จำเป็นอีกอันก็คือไอ้ตัวลิงก์ถ้าจะดึงออกมานะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก่อนเราต้องการรู้ว่าเขายืมหนังเรื่องอะไร เราก็มองได้แล้วตอนนี้เขายืมหนังเรื่องอะไร นะครับ ถ้าต้องการโชว์อย่างอื่นอีกก็เอาลงมาได้ แต่ตอนนี้ตอบคำถามได้แล้วว่า คนทอนยืมหนังไป2เรื่อง นะครับรหัส1รหัส2นะครับ แล้วก็การินยืมหนังไป1เรื่อง นะครับ กัญญวัฒน์ยืมไป1เรื่อง เรื่องอะไรเนี่ยก็แสดงแล้ว นะ ถ้าจะแสดงอย่างอื่นอีกเราก็ดึงลงมาได้ เช่นแล้วราคาประมาณเท่าไหร่ ต่อเรื่องก็ดึงลงมาตัววิดีโอชาร์ต นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าเป็นออนไลน์ด้วยไหมหนังเรื่องนี้ก็ได้ดูสถานะ นะครับ แสดง URL ด้วยได้ นะครับแสดง วิดีโอ Image ด้วยได้เห็นไหมครับนี่ field พวกนี้เราไม่ต้องสร้างแล้วครับเราดึงมาใช้งานอย่างเดียวตอนนี้ จากตารางที่มีเราก็ run ดูได้ มันก็แสดงข้อมูลตามที่เราต้องการ นะ พันถ้าคลิก URL ปั๊บมันก็วิ่งเข้าหา YouTube เลยตอนนี้ นะครับแต่ละตัว คลิกตัวนี้ปั๊บอันนี้ไม่รู้ไปได้ไม่ได้ double click ถึงจะไป นะครับเพื่อไปเปิด sample ที่เราเก็บไว้หนึ่งรูป นะครับในการที่จะ บอกว่าหนังเรื่องนี้มีหน้าตา รูปภาพ title มันเป็นยังไง ที่เก็บเป็นตัวอย่าง อันนี้คือเป็นส่วนของข้อดีของตรงนี้นะครับ มาดูต่อ ส่วน URL คลิกปั๊บก็วิ่งเข้า URL ที่เราฝังไว้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ นะถือว่าเป็นส่วนที่ได้จากการสร้าง query ขึ้นมานะครับ คราวนี้สมมติเราจะใส่เงื่อนไข ใน query นะครับเราก็ไปโหมด Design ไว้ก่อน Design อยากจะ search ขึ้นมาเฉพาะรหัสใดรหัสหนึ่ง ของ Customer ตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะ search ขึ้นมาได้ เฉพาะรหัสใดรหัสหนึ่งโดยการ ป้อนรหัสเข้าไปได้เลย นะครับเดี๋ยวครูไปก๊อปดีกว่าเนาะ เช่นจะดูเฉพาะรหัส 01 ช่องที่บอกว่าจะไว้สำหรับ search ตามเงื่อนไขนั้นคือช่องที่เขียนว่า criteria นะครับช่องนี้ป้อนก็ตรงนี้เลย นะครับช่อง criteria นี่เป็นช่องที่เราใส่เงื่อนไขอะไรมันก็จะค้นไปตามนั้นเลย ตอนนี้เราจะใส่รหัส นะครับจะใส่รหัส เพราะมันก็จะค้นเฉพาะ คนทอนขึ้นมาอย่างเดียวอย่างอื่นนอกเหนือเงื่อนไข ไม่เกี่ยวไม่แสดง นะครับ หรือเราจะค้นชื่อ นะครับ copy คนทอนไป จะค้นชื่อ ไม่ค้นรหัส ก็จะแสดงในส่วนของ คนทรถ้ามีคนทรหลายนามสกุลมันก็แสดงทุกคนที่เป็นคนทร นะครับอันนี้ต้องมีเครื่องหมายนี้เครื่องหมายคำพูดเปิดปิดนะครับแต่ Access มันจะสร้างให้เองเนาะเราไม่ต้องไปทำก็ได้พอเราใส่ข้อความมันรู้ว่านี่คือข้อความ นะ แล้วก็ลองรันดูก็จะแสดงตอนนี้มันมีแค่คนทอนเดียวนะคือคนทอนคงลำธาร นะครับ คราวนี้ในส่วนของการที่เราจะค้นอีกวิธีหนึ่ง ก็คือเราสามารถที่จะ ระบุ ทีหลัง โดยป้อนค่าในการค้นเพราะเวลาจะป้อนค่า พารามิเตอร์เข้าไปในการค้นเนี่ยเราใส่ ไอตัวเครื่องหมาย blank นะครับ bracket อะ ไอสี่เหลี่ยมวงเล็บสี่เหลี่ยม นะครับแล้วก็ป้อนเข้าไปข้อความอะไรก็ได้ที่จะให้มันแสดงโชว์นะครับโปรดป้อนรหัส โปรดป้อนรหัสสมาชิก นะแล้วก็ปิดด้วยตัวนี้เดี๋ยวซูมให้ดู เปิดด้วยตัวนี้ ปิดด้วยตัวนี้ นะครับเพราะในช็อตนี้เวลาเรา run นะครับมันก็จะถามเลยว่าแล้วไอ้รหัส ที่คุณต้องการสืบค้นนั้นคือรหัสอะไรสมมติเอาคนที่สองบ้าง พอเรา run query เนี่ย มันขึ้นเลยตรงนี้เป็น ให้ enter parameter เข้าไป นะครับข้อความใส่อะไรตรงนี้ก็จะมาขึ้นตรงนี้ นะครับ คนที่สอง ค้น มันก็จะเจอตามที่เราใส่พารามิเตอร์เข้าไป นะครับ อันนี้ คือความยืดหยุ่นของ query นะ ส่วนในการป้อนค่าอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถใส่ได้อีกเยอะมากในฟังก์ชันตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดูใน อินเทอร์เน็ตเยอะเลยนะครับฟังก์ชันที่เราจะค้น บางตัวอักษรอะไรอย่างเนี้ย นะครับ มันก็จะมีหมด เช่นครูใส่กอไก่อันเดียว แล้วครูใส่ star อย่างเนี้ย นะครับ มันก็จะใช้ฟังก์ชัน like star like star ฟังก์ชัน like star ตัวหนังสือหนึ่งตัว ตามด้วยตัวอะไรก็ได้ที่เหลือ จะแสดงทั้งหมดเขาเรียกฟังก์ชัน like ในการสืบค้น นะครับแล้วก็อยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดนี่มันเครื่องหมายคำพูดเนาะ เครื่องหมายคำพูด นะครับกอไก่ทั้งหมดจะถูกแสดงออกมาไกลขึ้นต้นด้วยกอไก่บ้าง นะฮะ สมมติว่าครูเอาตัวนี้ออกก่อนถ้าตัวนี้ขวางอยู่มันก็ไม่ได้ แล้ว เราแสดงอย่างนี้ อันนี้ปิดปิดปิดยังค้างอยู่อัน ก็จะแสดงออกมา ปรากฏว่าไอ้ทั้ง4คนนี้กอไก่หมดเลย นะครับมันก็ขึ้นมาอย่างนี้ คราวนี้ หลักๆแล้วนะครับให้เราเข้าใจอย่างนี้ให้เราเข้าใจว่าการสร้าง query นะครับก็คือเป็นการ สร้างขึ้นมาเพื่อสืบค้นข้อมูล นะครับ จากตารางได้มากกว่า1ตาราง เดิมถ้า table เราได้แค่ตารางเดียว เพราะ query เข้ามาช่วยเราก็สามารถจะได้ข้อมูลจากตารางนู้นตารางนี้เข้ามาผนวกกันอย่างเป็นระเบียบอย่าง ถูกต้องตามเงื่อนไข นะฮะ อันนี้คือลักษณะของมันต่อไปจุดต่อไปที่เราต้องจำก็คือจุด criteria นะครับจุด criteria ซึ่งไว้ใส่เงื่อนไขในการสืบค้น นะครับว่าต้องการสืบค้นอะไรบ้าง ส่วนปุ่มโชว์ ปุ่มโชว์เนี่ยไว้บอกว่าจะแสดงไหมรหัสนี้ นะครับเช่นตอนนี้แสดงรหัสด้วยถ้าไม่ต้องการแสดงรหัสก็ปิดโชว์ นะครับ มันก็ไม่แสดงรหัส นะฮะมันก็ไม่แสดงรหัส อันนี้โชว์ ส่วนปุ่ม sort ปุ่ม sort นี่ไว้สำหรับการจัดออเดอร์ข้อมูล จัดลำดับข้อมูล คุณดู ตอนนี้ก็คือลำดับข้อมูลก็คือเรียงจาก1 2 1 1 3 2 3ถ้าครูจะเรียงจากมากไปหาน้อย นะครับเราต้องไปลำดับการ sort ใหม่ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็มาที่ sort นะครับจากนั้นนักศึกษาเลือก อย่างนี้ ascending หรือ descending หรือ no sort no sort ก็คือไปตามธรรมชาติ ถ้า ascending ก็คือ sort จากน้อย ไปหามาก ถ้า descending sort จากมากไปหาน้อยเดี๋ยวครูจะมาลองใช้ตัวนี้เพราะตอนนี้มันน้อยไปมากอยู่ นะครับ ปรับเป็น descending แล้วก็แสดง เนี่ยมันก็จะเรียงจากมากไปหาน้อย นะครับแล้วสามารถซอสได้หลายชั้นเนาะหมายถึงว่าเรียงรหัสแล้วไปคุณจะไปเรียงอะไรมันจะมองอันนี้ก่อนอันดับ1ต่อไปอันดับ2ไปดูด้านในอันดับ3ไปดูลำดับต่อไปลำดับต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเคเราลองสร้างกันขึ้นมานี่เป็น ascending เนาะมันต้องเป็นธรรมชาติ ascending อยู่ตอนนี้ โอเค สร้างให้ได้เท่านี้ก่อนฟิลมีไม่เท่าของครูก็ไม่เป็นไรนะครับเอาสิ่งที่อยากแสดงนะครับว่าเราจะแสดงออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแสดงออกมาด้วย query ได้อย่างไร นะครับแล้วก็ลองระบุเงื่อนไขที่ช่อง criteria กับคนที่เราต้องการ โอเคนะครับลองปฏิบัติเลยไม่ได้ตรงไหนเดี๋ยวถาม นะครับ อันนี้เรา ค้นด้วยรหัส นะใส่เห็นว่านี่คือ criteria นะครับคือช่องสำหรับการใส่เงื่อนไข นะ สรุปว่าอยากจะสืบค้นที่ field ไหนเนี่ยสืบค้นได้หมดเลย นะครับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าอะไรได้หมดเลยนะฮะใส่เข้าไปได้นะครับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ที่ของคอมพิวเตอร์ที่มันรู้จักเนาะ ได้หมด นะฮะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราต้องการดู วิดีโอนะครับ ที่ ค่าเช่าเนี่ยที่วิดีโอชาร์ต นะครับ มากกว่า10 บาท แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า อย่างนี้แล้วก็ใส่10นั่นหมายความว่ามากกว่า10นะ อันนี้คือมากกว่า10กรณีอย่างนี้ นะครับถ้ากรณีบอกว่าไอ้ที่น้อยกว่า10 บาทก็ น้อยกว่า10อันนี้คือน้อยกว่า10นะฮะน้อยกว่า10ซึ่งมันก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าที่ เราใช้อยู่แล้วนะครับอยู่คีย์บอร์ดตัวอะไร ตัวต่อผู้เท่าตัว รอจุฬา นะครับ หรือเราบอกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็ใส่อย่างนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับ เอาที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับแสดงเท่ากับ10ก็แสดงด้วยแต่ถ้าน้อยกว่า10นั้น10ไม่แสดงครับแสดงแค่9นะหรือมากกว่าหรือเท่ากับก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าแล้วก็เท่ากับ นะครับ กรณีมากกว่าหรือเท่ากับก็ มากกว่าหรือเท่ากับมันก็จะแสดงได้นะครับแต่ตอนนี้นั้นก็คือ ระวังฟิลอื่นด้วยเพราะตอนนี้คือมันใช้2เงื่อนไขอยู่คือต้องป้อนรหัสก่อนแล้วก็มา เข้าเงื่อนไขนี้ นะครับเขาเรียกเงื่อนไขเป็นลักษณะของ and and นะ and ก็คือที่แปลว่าและ เข้าเงื่อนไขนี้และเข้าเงื่อนไขนี้ อาจจะแสดงข้อมูลที่เข้าเงื่อนไข2เงื่อนไข นะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างบรรทัดกัน นะครับ อันนึงอยู่ในบรรทัด criteria หนึ่งมาอยู่ในบรรทัด or อย่างนี้ แสดงว่านี่คือ or ไม่ใช่ and นะครับ รหัสสมาชิก แล้วก็มา or กับ ตัว ไอราคาเช่าที่ มากกว่าหรือเท่ากับ10นะแสดงอย่างนั้น ถ้า or ก็คือจะแสดงทั้งสองเงื่อนไขเลยถ้า and ก็คือเอาสองเงื่อนไขมา แล้วก็ต้องเป็นจริงทั้งสองเงื่อนไขถ้า or เป็นจริงอันใดอันหนึ่งก็ได้ นะครับอันนี้คือพูดถึง AND gate NOR gate ที่เราเรียนดิจิตอลนะหลักการเดียวกันตรงนี้นะครับอันนี้คือในส่วนตัวนี้ นะฮะ อีกอันหนึ่ง star star นี่หมายความว่ากอไก่ทั้งหมดแสดงออกมามีใครบ้างอย่างนี้ นะครับ โอเคคร่าวๆนะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่ครูแนะนำไปแล้วยังไม่เพียงพอกับเงื่อนไขที่เราจะค้นเนี่ยก็เข้าใน Google แล้วก็บอก Access นะฟังก์ชัน like แค่นี้ก็จะออกมาเต็มเลย นะครับ เช่นครูไปค้นอย่างนี้ให้ดู คือทุกส่วนก็จะมี support อยู่ทั้งหมดนะในส่วนของตัว Access ซึ่งก็ใช้กันเยอะมากนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องตรงนี้เราก็เลยไม่รู้ว่ามันเงียบๆนะมันเป็นโปรแกรมสำหรับ นักโปรแกรมเมอร์เบื้องต้นที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของฐานข้อมูลเพราะมันจะสะดวกในการใช้งาน คราวนี้ save เก็บสักอันหนึ่งโอเคเก็บ นะครับ query ตั้งชื่อ ให้ขึ้นตัว Q ไว้ขึ้นต้นกันแล้วกัน นะครับให้ขึ้นต้นกันแล้วกันว่า query นี่คืออะไรนะครับอันนี้คือสืบค้น เดี๋ยวไปล็อกไว้ สัก field หนึ่งค้นด้วยรหัสกันแล้วกันเราจะได้ เห็นว่าเราค้น แล้วก็มี query ติดอยู่ เผื่อคนไม่ทันครูส่งไฟล์อันนี้ให้ โอเคrun นะครับ save โอเคประมาณนี้วัตถุ query ครับเพราะมีตารางกี่ตารางเราสามารถที่จะเอามาเชื่อมโยงในสิ่งที่ต้องการได้แต่ต้องเป็นข้อมูลเชิงสัมพันธ์เท่านั้น นะครับถ้าข้อมูลไม่สัมพันธ์กันเนี่ยมาเอามาประติดประต่อกันแล้วมันจะผิดพลาดหมด นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่การออกแบบตารางนะครับเพื่อจะให้ข้อมูลเราเนี่ยมันมีเชิงสัมพันธ์กันตลอดเลยนะครับ แล้ว query มันก็จะไม่ผิดพลาดเพราะ query ก็คือเป็นการดึงเอาสิ่งที่สัมพันธ์กันเนี่ยมาแสดงเท่ากับจำนวนที่เราต้องการ แสดงเท่าไหร่แสดง field เดียวมันก็โชว์ field เดียว นะ มีคำถามไหมครับเรื่อง query
ไม่มีครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปวัตถุตัวใหม่นะครับ